จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณแนวทางหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1เมษายนนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนนะคะท่านผู้ชมสูตรนะคะเอาหลักหน่วยครั้งที่2 3ครั้งนะคะท่านผู้ชมบวก1บวก1นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะในงวดวันที่1เมษายนนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักหน่วยครั้งที่2 3ครั้งนะคะท่านผู้ชม4คูณ32นะคะ12ในเลขเด่น2นะคะท่านผู้ชม2บวก1นะคะได้3 3บวก1นะคะได้4จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก395จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข4ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน395เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก395สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยครั้งที่2 3ครั้งนะคะ7คูณ3นะคะ11 11ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก1นะคะได้2 2บวก1นะคะได้3สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก307จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1เลข2และเลข3ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน307เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะเลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก307สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยครั้งที่2 3ครั้งนะคะ8คูณ3 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1ได้5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก603จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ603เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะท่านผู้ชมเลข6ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก603 สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยครั้งที่2 3ครั้งนะคะ8คูณ3นะคะ24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5 5บวก1นะคะได้6สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก538จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ538เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตร3ตัวบนนะคะออก538สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยครั้งที่2 3ครั้งนะคะ8คูณ3 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก1นะคะได้5 5บวก1นะคะได้6จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก422จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4เลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนในงวดถัดมานะคะ422เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะท่านผู้ชมเลข4ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก422นะคะเลขเด่นเลข4หลักร้อยบนในงวดนี้คืองวดประจำวันที่16มีนาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะคืองวดประจำวันที่1เมษายนพ.ศ. 2564นะคะสำหรับวันนี้ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหน่วยครั้งที่2 3ครั้งนะคะท่านผู้ชม2คูณ3นะคะ ได้6นะคะท่านผู้ชมได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1นะคะได้7 7บวก1นะคะได้8นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับวันนี้นะคะแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข6เลข7และเลข8นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่1เมษายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะสำหรับตำแหน่งหลักร้อยบนนะคะ ได้เลขเด่นเลข6เลข7และเลข8นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ